สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมตะโกนะครับ เป็นตะโก โครงสร้าง ต่อใต้ดินนะครับ ที่ได้ทำการกระชับตุ้ม ขึ้นทรง แล้วก็ ทำตุ้มบาง ลงกระถางเอาไว้ ในล็อตนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ เกือบร้อย ต่อครับ มีทั้งลงดินแล้วก็ลงกระถางเอาไว้ ครับ มี ลีลา แปลกๆสวยๆ หลากหลายรูปแบบครับ อะไรมาอัปเดตให้ได้ชมกัน นานแล้วครับบ่ได้อัปเดต ไม้ในสวน ก็จะ ยังมีไม้หลากหลายครับ มีไม้นับ ร้อยนับพันกระถาง ในสวนแต่บ่ได้อัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ชมกัน ก็จะเป็นตะโกเป็นส่วนใหญ่ครับคลิปนี้ ตะโกทรงดีๆลีลา เด็ดๆครับ นี่ก็เป็นตะโกกึ่งตก ก็มี หลากหลายรูปทรงครับได้ทำการขึ้นทรงเอาไว้ แล้วก็เลี้ยงในกระถาง ก้นตื้น เดี๋ยวครับก็มาอัปเดตให้ได้ชมกันเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับตะโกในสวน ก็ฝากติดตาม สวน กุงบอนไซด้วยนะครับ ไม้ก็ยังมีเยอะแยะครับ